3ตัวตรง3งวดติดต้องรับให้ได้ค่ะมันห้ามไม่ได้เจ๊ห้ามใครไม่ได้เลย เจ๊ห้ามใครให้ไม่ได้ค่ะนะคะ ทุกคนต้องรับให้ได้3ตัวตรง3งวดติด เอาตรงๆเอาตรงพูดเลยนะว่าดังมาก เจ๊กล้าพูดเลยว่าสายด่วนเจ๊ดังมากตอนนี้ดังแบบ เจ๊ไปไหนมีแต่คนรู้จักมีแต่คนทักคือเพิ่งรู้จริงๆว่าเพราะว่าไม่เคยออกไปไหนเลยเมื่อวานไปเดินเซ็นทรัลขอนแก่นโอ้โหคนทักเยอะมากทักเลยว่า อุ้ยขนลุกมากค่ะได้เจอเจ๊3ตัวงวดนี้อะไรถามว่าอยากเจอฉันไหมเปล่า จะมาขอ3ตัวฉันใครเจอก็ขอ3ตัวฉันฉันบอกยังไม่ฝันเลยยังไม่ฝันเลย ยังไม่ฝันเลย ยังไม่ฝันเลยจริงๆเยอะแบบเยอะมากๆจริงๆไปร้านไหนก็มีแต่คนรู้จักเดินไปทางไหนก็มีแต่คนรู้จัก ถามว่าดีใจไหมดีใจนะแต่ก็แบบ ก็เนาะมันก็เป็นปกติอะเนาะ3ตัวตรง3งวดติดมันก็เป็นปรากฏการณ์อยู่นะ ไม่เคยทำได้ไม่เคยทำได้ แต่หุ้นมากค่ะได้เจอเจ๊3ตัวงวดนี้อะไรถามว่าอยากเจอฉันไหมเปล่า จะมาขอ3ตัวฉันใครเจอก็ขอ3ตัวฉันฉันบอกยังไม่ฝันเลยยังไม่ฝันเลย ยังไม่ฝันเลย ยังไม่ฝันเลยจริงๆเยอะแบบเยอะมากๆจริงๆไปร้านไหนก็มีแต่คนรู้จักเดินไปทางไหนก็มีแต่คนรู้จัก ถามว่าดีใจไหมดีใจนะแต่ก็แบบ ก็เนาะมันก็เป็นปกติอะเนาะ3ตัวตรง3งวดติดมันก็เป็นปรากฏการณ์อยู่นะ ไม่เคยทำได้ไม่เคยทำได้ แต่หุ้นวันนี้ปังมาก หุ้นวันนี้ปังมาก ตื่นเต้นไหมทุกคน ขอถามอะไรความรู้สึกหน่อยดิขอถามความรู้สึกหน่อยดิ มันเริ่มใกล้วันที่1เข้ามาทุกทีแล้วเนาะตื่นเต้นมาทุกคนตื่นเต้นมา ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นเนาะทุกคนมัน ทุกคนนะไม่เท่าไหร่ทุกคนมีหน้าที่รอเลขเจ๊แต่ตัวเจ๊ดิทุกคนเข้าใจความรู้สึกเจ๊ป่ะทุกคนคิดว่าเจ๊จะมีความรู้สึกอย่างชิวๆหรอ เปล่านะฉันไม่ได้ชิวนะจ๊ะ ฉันไม่ได้นั่งชิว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  ทุกคน เจ๊จะปล่อยรัฐบาลสายด่วนวันที่31ตอน 4 ทุ่มนะคะ อย่างที่เรารู้กันนะคะ กลัวเลขอั้นเอาตรงๆทุกคนเจ๊เอาตรงนะเจ๊ว่าอั้นว่ะ เพราะเจ๊ test ลาวมา2 งวดแล้วเขายังอั้นเลขเจ๊เลยอะ test ลาว3 ตัวมา2 งวดอะเจ๊ยังโดนอั้นเลยทุกคนเอ้ย ทุกคนเชื่อเจ๊ดิ เราต้องรับให้ได้ว่ะเราต้องรับให้ได้ว่ะ เจ๊ไม่ผิดอะไรนะทุกคนเจ๊ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ ทุกคนซื้อไม่ได้อย่าเพิ่งมาด่าเจ๊อย่าเพิ่งมาด่าคนให้ มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะเจ๊ให้ของเจ๊แบบนี้เฉยๆแต่แบบ มันเสือกดวงดีไงเสือกดวงดีเสือกเฮงเสือกปังเสือกเข้า ให้ทำไงอ่ะใครจะไปรู้ว่าเลขจะออกอะไรจริงปะ ทุกคนรู้เหรอเลขออกอะไร สั่งจี้แล้วยังไม่ถึงเลยปลอมค่ะโดนหลอกค่ะไม่ได้เคยขายจี้เลย โดนหลอกแล้วค่ะฉันไม่เคยยิงแอดขายจี้เลย ฉันไม่เคยขายจี้อะไรทั้งนั้นโดนหลอกแล้วค่ะไม่ต้องมาตามที่นี่ไปตามที่ซื้อเลย เนี่ยนิสัยคนเราชอบเป็นเงี้ยขอขึ้นหน่อย นิสัยคนเราชอบเป็นแบบเนี้ย ตอนจะโอนเงิน ตอนจะโดนหลอก โอนเงินโดนหลอกนะโอนให้คนที่เขาหลอกแต่เวลามาตามของเนี่ยมาตามเพจจริง เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนิสัยคนเราไม่ดีนิสัยคนเราไม่ดีเลยเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีสติเลยสมน้ำหน้าที่โดนเขาหลอก เพราะคุณเป็นแบบนี้อันนี้ขอพูดจานะเจ๊อะ ขอความกรุณาเลยนะ ย้ำแล้วย้ำอีก นะอย่าโดนใครหลอกง่ายๆ ขอพูดไม่เพราะนิดนึง ขอพูดไม่เพราะนิดนึงนะขอเลยนะขอพูดไม่เพราะนิดนึงเลยไหว้แหละ นิสัยคนเราชอบเป็นแบบนี้ ตอนจะโอนเงินนะเงินอยู่ในบัญชีเราแท้ๆ โอนเงินให้เขาโดนหลอก แต่พอจะมาตามของเนี่ยมาตามเพจจริง ถ้าดังที่เพจจริงเนี่ยเตือนสารพัด เตือนทุกอย่างว่าดูดีๆนะเจ๊ไม่เคยขายจี้ไม่เคยขายอะไรเลย ขายแต่ธูปแต่ว่าตอนนี้รอธูปมา แล้วชื่อบัญชีเจ๊ชื่อณัฐนันท์อ่วมแก้ว เนี่ยทุกคนเป็นแบบเนี้ย ทุกคนเป็นแบบเนี้ย เอาตรงนะ ไม่อยากสมน้ำหน้า แต่แบบ สมควรแล้วที่โดนหลอกเอาตรงๆคือทำไมถึงมาตามที่เจ๊หรอทำไมถึงมาตามที่คนจริงหรอทำไมตอนที่คุณจะโอนเงินน่ะคุณไม่คิดมันเป็นเงินของคุณน่ะ มันเป็นเงินของคุณคุณต้องคิดที่ก่อนที่คุณจะโอนเงินให้ใครอ่ะ เฮ้ยคุณโอนเงินให้ใครง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เวลาทุกคนจะมาตามของเนี่ยแห่มาตามที่เจ๊เจ๊ไม่รู้เรื่องอะไร ทุกคนกดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ3ตัวชอบวันนี้เจนุกอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ จริงๆทุกคนจ๋าขอแบบ ขอเถอะ เจไม่รู้เรื่องอะไรเจไม่เคยหลอกใคร ไม่เคยหลอกใครค่ะทุกคนไปโอนเงินให้ใครอ่ะ จริง ใครอยากได้3ตัวชอบเข้าลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอร้องแหละเจ๊ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ ต้องเตือนบ้างเจ๊ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วทุกคนโอ้ยเชื่อไหมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ใครพร้อมแคป3ตัวชอบวันนี้ของเจ๊บ้าง ทุกคนขา 7,000 คนฟังนะ 7,000 คนฟังนะ ฮานอยเจนุกใครจะเล่นเก็บเงินไว้กินข้าว เลิกหวังว่าจะถูกฮานอย3ตัวกับเจ๊ไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอน2ตัวยังไม่เข้าเลย3ตัวมันจะมาไหม ทุกคนฟังนะ ฟังนะคะ อ่ะทุกคนกดแชร์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังพร้อมๆกัน ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะคะมาใครพร้อมฟังเจ๊จะมาชี้แจงเรื่องสายด่วน นะคะจะมาบอกเรื่องสายด่วนกดแชร์มา กดแชร์และพิมพ์คำว่า สายด่วน กดแชร์และพิมพ์คำว่าสายด่วนค่ะ3ตัวชอบเจนุกวันนี้นะคะ ใครพร้อมฟังแล้ว มาใครพร้อมฟังและพิมพ์คำว่าสายด่วนมา สายด่วน พิมพ์ว่าสายด่วนมาเร็วจะพูดให้พร้อมฟังทีเดียวว่าสายด่วนเจ๊จะมาตอนไหน มา แชร์ไปแชร์ไปให้ทุกคนเห็นแชร์ไปให้ทุกคนรู้ นะคะจะได้รู้ว่าสายด่วนฉันจริงๆแล้วปล่อยวันไหนทุกคนจะได้เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมกัน เพราะว่าตอนนี้มันดังมากๆยอมรับเลยว่าสายด่วนตัวเองอะดังมากๆดังแบบดังจริง ดังจริง กดแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วน อุ้ยหนูดีใส่นั่น มา จะพูดพร้อมกันทีเดียวทั้งหมด มันหลวมๆเนาะ มาพร้อมยัง อ่ะใครพร้อมพิมพ์พร้อมมาขอพูดทีเดียวและทุกคนจะได้รับรู้ทั่วกับทั่วกัน 8,000 คนอาจจะได้รับรู้ทั่วกันไปเลย วันนี้สวยมากจริงวันนี้วันเกิดแม่นลินนะคะวันนี้วันเกิดแม่นลินนะคะวันนี้วันเกิดแม่นลินเป็นแม่ที่เจนุกเคารพรัก มากๆแม่นลินแม่ที่น่ารักกับเจนุกมากๆนะคะ คอยเอ็นดูเจคอยแบบน่ารักกับเจมาตลอดนะคะต้องบอกเลยว่า เจว่าหลายคนคงรู้จักแม่นลินดี
เพเลยไม่ต้องแต่งหน้าเลยใช่ไหม
นะคะ
โอเคเอาไปเลย โอเค
ทุกคนกดลิงก์ด้านล่างไปได้เลย หลายคนคงรู้จักแม่นลินเนาะ นะคะ แม่ลินเป็นแบบเป็นคนเป็นแม่ที่น่ารักเป็นแม่ที่ คือเจเรียกว่าแม่นะคะเป็นแม่ที่แบบแม่น่ารักแม่แบบ
เดี๋ยวมา
แม่น่ารักแม่ใจดีแม่คือแม่เอ็นดูเจแม่แบบช่วยเหลือเมตตาเจมาตลอดนะคะเจก็เป็นลูกศิษย์แม่นลินนะคะเจนุกชื่อบารมีมหาเฮงเจนุกแม่ลินก็บารมีมหาเฮงเหมือนกันนะคะ ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะใครอยากได้3ตัวชอบ นะคะเดี๋ยวเจ๊ลงให้ใครอยากเข้ากลุ่มลงที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย คือเจ๊อะ เข้าใจทุกคนนะเจ๊อยากแบบ อยากประทานพรให้ทุกๆคนนะแต่เจ๊ไม่ใช่เทวดา เจ๊แม่งทำได้แค่นี้เจ๊ก็เก่งแล้วอะเจ๊คิดแค่เนี้ย ทุกคนมันไม่มีใครทำได้หรอกที่จะให้3ตัวให้โชคทุกคน3งวดติด3ตัวตรงอ่ะ แต่งวดที่4ไม่รู้นะ แต่แบบ อยากให้ทุกคนถูกกับเจ๊นะอยากให้เข้านะ เพราะแบบ สงสารทุกคนนะเนาะ สงสารจริงๆนะบางทีอะ ตอนนี้เจ๊อาจจะแบบเจ๊บอกว่าเจ๊พูดตรงเต็มปากว่าเจ๊อยู่รอดแล้วเจ๊อยู่ได้แล้ว คือเจ๊ขออย่างเดียวแค่พ่อแม่เจ๊ไม่ลำบากแค่นั้นพอ เจ๊ทำทุกอย่างเพื่อพ่อแม่ได้หมด ขอแค่พ่อแม่สบายเพราะพ่อแม่ลำบากกว่าเจ๊มาเยอะมากๆไม่มีใครรู้หรอกทุกคนเห็นแต่ตอนสบายไง ไม่เคยเห็นมีตอนลำบากไง เจ๊คิดอยู่อย่างเดียวคิดถึงพ่อแต่แม่ตลอดไม่เอ่ยคิดถึงอะไรเลย จะหาเงินจะทำอะไรก็คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่อยากให้พ่อแม่มีเงินเยอะๆอยากให้พ่อแม่สบาย เจ๊ขอแค่นี้แหละนะคะ โอเคไม่เป็นไรค่ะทุกคนมา เอาตามนี้นะ ตามนี้นะคะ เดี๋ยวสายด่วนเจ๊จะปล่อยวันที่31นะคะ เดี๋ยวเจอกันพร้อมกันเนาะ เจอพร้อมกันนะคะวันที่31ตอน 4 ทุ่ม เลขเจ๊จะแทงได้แทงไม่ได้เจ๊ไม่รู้จริงๆทุกคน ทุกคนต้องรับให้ได้อ่ะมัน3ตัว3งวดติดอ่ะ อย่างเช่น สมมุติเจไลฟ์4 ทุ่มอาจจะปล่อยให้กลุ่ม V ประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่ม 40 3 ทุ่มกว่าแค่นั้นจบ โอเคนะเจนุกไม่ได้เอาเปรียบทุกคนนะคะ เจนุกรู้ค่ะเจนุกต้องทำอะไรเจนุก ใครไม่เป็นเจนุกตอนนี้ไม่รู้หรอก แต่สติฉันต้องมี ฉันต้องมีสติ ฉันไม่อยากเป็นศัตรูกับใคร เจ๊อยู่ของเจ๊แบบนี้เจ๊เป็นเด็กธรรมดาคนคนหนึ่งเป็นกระเทยธรรมดาคนคนหนึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเจ๊เป็นสาวประเภท2ด้วยซ้ำเจ๊เป็นของหลายคนอาจจะดูออกแหละ เอาตรงเจ๊นุกเป็นของเจ๊แบบนี้อยู่แบบนี้มานานแล้ว ไม่มีใครรู้จักเจ๊เลยก่อนหน้านี้เจ๊แทบไม่เห็นแบบ แต่แบบวันวันหนึ่งโชคชะตาเข้าข้างเจ๊ แต่วันหนึ่งโชคชะตาเข้าข้างเจ๊ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญที่เจ๊ทำมา ได้แลเห็นในตัวเจ๊ เมตตาให้เจ๊ให้แนวทางทุกคนรัฐบาลเข้า3ตัว3งวดติด มันเกินความคาดหมายของเจ๊นุกมากๆนะคะ จริงๆ เจ๊นุกพอใจแล้วในสิ่งที่แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาให้เจ๊นุกพอใจแล้ว แต่วันนี้ ทุกคนยังเกิดความหวังกับเจ๊อยู่ เจ๊เข้าใจ อยากดังดิใครก็อยากดัง ใครก็อยากมีชื่อเสียง แต่ตอนนี้พอใจแล้ว เจ๊ไม่โลภไม่อยากแบบ ไม่อยากอยู่สูงมาก อยากอยู่แบบนี้พอใจแล้วในสิ่งที่แบบได้มานะคะ เจ๊เข้าใจทุกคนเพราะเจ๊ก็เคยลำบากมาก่อนไม่มีใครรู้หรอกชีวิตเจ๊เจออะไรมาบ้างไม่เคยมีใครรู้หรอกเพราะเจ๊อะ ทุกคนเห็นเจ๊เห็นแต่อะไรรู้ป่ะเห็นแต่รอยยิ้ม เห็นแต่ความสุขเห็นเจ๊นุกอารมณ์ดีนั่นแหละเป็นสิ่งที่เจ๊อยากถ่ายทอดให้ทุกคนเห็น ไม่ใช่ความเครียด เจ๊ไม่อยากส่งพลังงานลบให้ใคร พอแค่นี้ชีวิตคนเรามันก็แย่มากพอแล้ว บางคนก็เครียดมากเกินแล้วเจ๊อยากเป็นความสุขให้ใครหลายๆคน อยากสร้างหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้ใครหลายๆคน ทุกคนไม่รู้หรอกเจ๊ลำบากมามากแค่ไหนเจ๊สู้ชีวิตทุกอย่างทำทุกอย่างอะไรที่มันทำและได้เงินทำหมดแต่ว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะ คือทำทุกอย่างขายของคือเป็นคนที่สู้ชีวิตมาหมดไม่ต่างจากทุกคนหรอก เจ๊เข้าใจทุกคนนะ วันนั้นมันจะเป็นยังไงเจ๊ไม่รู้นะคะ ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะใครอยากได้3ตัวชอบ นะคะเดี๋ยวเจ๊ลงให้ใครอยากเข้ากลุ่มลงที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย คือเจ๊อะ เข้าใจทุกคนนะเจ๊อยากแบบ อยากประทานพรให้ทุกๆคนนะแต่เจ๊ไม่ใช่เทวดา เจ๊แม่งทำได้แค่นี้เจ๊ก็เก่งแล้วอะเจ๊คิดแค่เนี้ย ทุกคนมันไม่มีใครทำได้หรอกที่จะให้3ตัวให้โชคทุกคน3งวดติด3ตัวตรงอ่ะ แต่งวดที่4ไม่รู้นะ แต่แบบ อยากให้ทุกคนถูกกับเจ๊นะอยากให้เข้านะ เพราะแบบ สงสารทุกคนนะเนาะ โอเคไม่เป็นไรค่ะทุกคนมา เดี๋ยวเจอกันพร้อมกันเนาะ เจอพร้อมกันนะคะวันที่ 31
แม่น้ำโขง สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตอน 4 ทุ่ม